You look look at me passionate I say you look at you just like that.
Just like that มันมันจะมองมาเห็นบ้างหรือเปล่ารู้บ้างหรือเปล่า เออก็ทำได้แค่มองอยากจองอย่าใช้แค่สายตา
สวัสดีค่ะวันนี้เราเพื่อนๆเราก็จะเป็นศิลปินแล้วนะฮะตอนนี้กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่แต่ว่าด้วยความเป็นยูทูบเบอร์เนาะก็เลยต้องซ้อมต่อหน้าเพื่อน
ใช่
โอเค
ๆวันนี้เรามาดู Hyunjin กันดีกว่า
หลัง
Hyunjin
หลังจากที่เขาหายไปนานแล้วเราเพิ่งกลับมาดูเขาตอนที่อะไรนะที่เรา reaction อันที่แล้วที่มี Hyunjin
ก็คือเนี่ยกูเพิ่งรู้มาจากพันว่าน้องกลับมาทำงานแล้วแบบ
อืม
เออแบบไม่ได้พักงานแล้วอะไรเงี้ย
เต็มตัว
เต็มตัวแล้วน้องก็ได้ปล่อยมาเป็นวิดีโอเต้นนะคะ
ให้แฟนคลับหายคิดถึง
ให้แฟนคลับหายคิดถึงอ่ะแล้วเพื่อนกูบอกว่าแบบต้องมีถังออกซิเจนอะ
เป็นโควิดเหรอ
เพราะมันไม่ไหว
มึง สั่งมายังสั่งมันสามพันกว่าบาทอะ
เอาเลยปะล่ะ
ฮะ
สั่งเลยปะล่ะ
Shopee ก็มีนะ
งั้นทุกคนขอจบคลิปก่อนนะคะขอรอถังออกซิเจนมาส่ง
ถังออกซิเจนก่อนมันจะไม่ไหวไง
โอเค
นอกเรื่องเก่งมาพวกเราอะไอ้เหี้ย
เออ เก่งอะเริ่มเลยแล้วกัน
เริ่มเลยเหรอไม่พูดถึง Hyunjin เลยเหรอ
ก็พูดถึงแล้วนี่ไง
แค่เนี้ย
ก็แล้วให้พูดอะไรกูไม่รู้อะไรเลยมึงอีสัตว์กูก็รู้แค่เนี้ย
อยากได้อะ
อะไรวะ
เคิร์ฟมาเค
โอ้ยสามนาทีเลยเหรอกูตายนะไม่ไหวนะไม่ใช่ไม่ใช่แบ็คพิงค์นะ
ชุดสวยจังมัดผม
อืม อย่าบอกว่ามัดแค่นี้แล้วหล่อเลยอ่ะกูมัด
เอาอยู่แล้ว
กูมัดแบบนานมากนะไม่ไหวอ่ะ
เนี่ยดูดิ
หล่อมากเฮ้ย
โอ้
Insane
โอ้ย
inside, the danger gets me high.
อุ้ยกระตุกแรง มาก
Can't help
มึงไปแกะโบออกมาดิเขาเป็นไรเปล่า
myself, got secrets I
อ๋อ
tell. I love the smell of gasoline.
อือหืออือหือ
I light the match to taste the heat.
อ๋อคนลุกเฉยดูดิ
อุ้ยลุกจริง
โอ้ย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 
I've always liked to play with fire.
คนลุก
Play with fire. I've always liked to play with fire.
อืม
โอ้ยโอ้ย
เสียงไฟไหม้ปะ
ใช่
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
Mm-hmm. I've always liked to play with fire.
โอ้ โอ้ยเมื่อกี้เทิร์นกี่รอบ
โอ้ยดีมาก
Play with fire. Play with fire.
อือหือ
Fire, fire. I've always liked to play with fire.
กูจะเป็นลม
Watching as the flames get higher.
อ๋อดีมาก
I've always liked to play with.
กูหลับมาได้ไงอ่ะ
Such classic havoc, matching the gas tank. Ooh, that's right. Unstoppable, legendary animal. Mm. Digital justice, now you're gonna know what's hail to the king and queen of the ruckus.
เฮ้ย
กูตกใจมึงเนี่ย
Money
เมื่อกี้ก็กุหลาบมาจากเนี้ย
เออเห็นแล้ว
Always like to play
โอ้โห transition ดีอีกแล้ว
Always like to play with fire.
โอ้โห
จบแล้วเหรอ
แรงมากเลยค่ะ
จบแล้ว แรงจริงคือเพื่อนกูถึงบอกว่าต้องมีถังออกซิเจนคือเขาในขณะที่คนช็อกกูขอพูดก่อนเลยแล้วกันก็คือคือดูแล้วมันอิ่มเนาะแทนเมน
ไอ้เหี้ย
Hyunjin ก็คืออย่างเพื่อนกูนี่แหละอีพันค่ะที่เราที่ทุกคนเห็นกันก็คือเออมันก็ไม่ Hyunjin อ่ะแล้วแบบมันก็ถึงกับน้ำตาไหลอะไรทีเงยทีเดียวว่าแบบเออน้องกลับมาแล้วอะไรเงี้ยคือน้องกลับมาอย่างแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วก็อิ่มจริงแบบ
ขอพูดเออ
เออมันไม่ไหวอ่ะ
ขอพูดก่อนแค่คือตอนเปิดโชว์อะขนลุกแบบอีนี่เห็นเลยมันผีหลอก
อืม อืม
แต่ตอนจบโชว์
แต่มึงเสือกเลือกกูตอนช็อตดีด้วย
เออกูก็อยากดูเหมือนกันแล้วอีนี่ก็มาอยาก
อีควาย
ช็อตนั้นดีมากฉัน
เออมันเออเดี๋ยวโอเคค่อยว่าแต่ก็
เออ เดี๋ยวไปดูทีหลัง
ตอนตอนจบคลิปอะขนตัวกูลุกขึ้นแบบอย่างเงี้ยแบบฟูบขึ้นมาแล้วก็จบแล้วก็ดาวไปไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
อืมอืม เออเข้าใจแต่กูว่าเพลงมันดึงแหละแล้วก็แค่จะบอกว่าตอนแรกที่กูพูดว่าตั้งสามนาทีเลยเหรอกูไม่ไหวนะที่กูพูดใช่ปะที่กูพูดตอนแรกเลยอะแล้วกูรู้สึกว่าสามนาทีมันไวมากเลยอะ
ไวมากอันนี้ไวมาก
เหมือนกูกระพริบตา
จริงเหมือนเราฟังเพลงปกติ
ถ้าเป็นเพลงปกติเขาต้องร้องกันสามฮุกแล้วนึกออกปะอันนี้แบบเอ้าแล้วตอนที่มันดึงอะที่แบบว่าที่มึงบอกเป็นเซลเซลว่าเป็น
อืม
เอ เอ็ม อาร์ หรออะไรเงี้ยคือกูหายเข้าไปแล้วนะคือเหมือนว่ามันแบบถูกดูดเข้าไปอะแล้วที่พอใช่ปะพอมันวูบเสร็จแล้วค่อยก้มแล้วค่อยอย่างนี้ปะ
อืม
จำไม่ได้เลยอะ
ใช่ที่พอเพลงกลับมาแล้วชีหมุน
อืม
แล้วชีก็อันเนี้ยแล้วที่ยิ้มแบบโรคจิตอะ
อืม
โอ้โหคุณผู้อะยังไงหล่อนไม่พูดเลยคลิปเนี้ย
ไม่ไหวชอบมากเลยอะเป็นคนแพ้ทางอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนึกออกปะอะไรที่แบบ
อืม
emotion เยอะๆแล้วแบบ
โอ้
ชอบมากชอบมากพูดได้คำเดียวว่าชอบมาก
ชอบมากจริงงงมาก
ชอบมากจริง
ไม่คิดว่าจะถูกดูดไปแบบสามนาทีมันไวมากอะ
จริง
เออมันไวมากมันคือมันจะห้านาทีแต่มันก็ยังไวแบบมันรู้สึกว่ากระชับ
อืมทุกอย่างผ่านไปไวมาก
อืม
อืม
ตายแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวจริงไม่ไหวไปก่อนนะขอไปดูอีกรอบหนึ่ง
โอ้บายบาย
เออไปหาดูดูไปดูกันอีกรอบสองสาม
ดีมาก อ๋ออยากได้ยาดมขอยาด
ดีมากอันนี้ดีมาก
ม